สวัสดีครับ ผม อาจารย์ระพิณแสงสุดนะครับวันนี้จะมา ทำการนำเสนอแล้วก็มาอธิบาย การใช้หน้ากากออโต้ นะครับว่าเป็นแบบไหนยังไงบ้าง นะครับที่ เราใช้กัน นะครับแบบแบบ full เลย แบบแบบเต็มรูปแบบ นะครับกับหน้ากาก ออโต้ อันนี้ที่ ได้มานะครับอันนี้เป็นหน้ากาก น่าจะมีวิวัฒนาการแล้วก็พัฒนาณตอนนี้ใหม่สุดนะครับก็คือ คือโอเค นะครับรูปลักษณ์ ที่ที่เป็นอยู่ นะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะไม่แพง นะครับอันนี้เป็นรุ่น นะครับของ Longwell นะ W L W หกห้าศูนย์ นะเป็น XXL ใหญ่เลย นะครับอันนี้ก็ สามารถที่จะ ปลด ขยายสรีระร่างกายของหัวเรานะเล็กโตใหญ่ มากน้อยขนาดไหน นะครับวันนี้ เขาออกแบบดีไซน์มาได้อย่างดี อันนี้ก็ปรับข้างนะครับแล้วก็สามารถที่จะ เลื่อนเลื่อนให้เข้าไป ด้านใน ด้านด้านด้านในกับ กับกระจกมองเห็นตรงนี้ ให้ง่ายนะครับว่าเราสรีระร่างกายของหัวเรา มากน้อยขนาดไหนให้เข้าใกล้หรือขยายออกมาไกลมากน้อยขนาดไหนได้นะครับ และอีกอย่างนึงนะครับอันนี้ก็คือ สามารถ ใส่ควบคู่ไปด้วยก็คือเราใส่ตัวกรอง กรองอากาศนะครับแล้วก็สามารถที่จะ มาปรับ นะปรับ อุปกรณ์หรือ สิ่งอำนวยความสะดวกได้แล้วเบาด้วยครับ อันนี้ก็เดี๋ยว มาอธิบายกันนะครับอันนี้ก็ทั่วๆไปนะครับก็ล็อกแน่นนะครับอันนี้รู้สึกว่ามันเบาแล้วก็ หมุนง่ายปรับระยะตรงนี้ปรับระยะ ปรับระยะได้สรีระหัวนะครับอันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวถอดถอดให้ดูเลยนะครับ ถอดให้ดูเลยว่าประมาณไหนยังไงนะครับ เพื่อที่เราจะได้เห็นด้านใน อุปกรณ์นะครับว่า มันมี อุปกรณ์อะไร นะครับที่ ที่เราควรรู้แล้วก็เรา สามารถปรับแต่งได้นะครับอันนี้ก็ กองไว้ก่อนนี่นะครับอันนี้เห็นชัดเจนเลย นะครับเราได้รู้ว่า อุปกรณ์ด้านในเนี่ยนะครับมันมันมีตัวอะไรบ้าง นะครับอันนี้ อย่างใหญ่เลยนะครับอันนี้ก็สามารถ เปลี่ยนเปิด นะครับแล้วก็ ถอดออกมาได้ อันนี้ถอดออกมาได้ นะครับแล้วก็สามารถใส่ใส่เข้าไปได้ นะครับอันนี้ก็ถอดถอดออกสวิตช์นะครับอันนี้นะก็ เดี๋ยวจะมาเรียนรู้กัน นะครับนี่ก็ ปรับมันมีเขี้ยวแล้วล็อกโป๊ะเดียว เด้งล็อก โป๊ะเดียวนะครับเนี่ยล็อกเข้าแล้ว นะครับเข้าแล้ว มันมีเขี้ยวเนี่ย นะครับล็อกล็อกง่ายนะครับเนี่ยมีเขี้ยวเนี่ยนะครับ มาปุ๊บ ตรงนี้นะครับเลื่อนเลื่อนตรงนี้เราเราก็ดันดันตรงนี้มาได้แล้วก็งัดขึ้น งัดขึ้นตรงนี้นะครับ งัดขึ้นเลยปุ๊บงัดงัดขึ้นมาอย่างนี้ครับง่ายๆแล้วก็กดไป กดไป ดันลงไปนะครับ แล้วก็ต้องสองมือนะครับก็ ไม่ถนัดนะครับต้องสองมือนะครับปุ๊บ ก็ดันเข้าไปโป๊ะ ล็อกเนี่ยดังโป๊ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับแป้นหน้าแป้นตรงนี้ใหญ่ นะครับเหมาะ เหมาะกับการมองเห็น นะครับเพราะว่าอันเดิมมันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ แล้วก็มี เซตนะครับเรากดปุ๊บ มันก็จะตัดแสง นะก็คือ test นะตัดแสง test ว่าระบบไฟ ใช้ได้ไหมแบบไหนยังไงลอง test ก่อนได้นะครับอันนี้ ลอกกระจกตรงนี้ออกก่อนแล้วก็มาด้านหน้า มีตัวเซ็นเซอร์ นะครับหนึ่ง สอง สี่นะส่วนบนหนึ่งส่วนล่างอีกสองนะครับนะสอง สี่ นะคู่สองคู่นะครับก็มีสี่ สี่ตัวเซ็นเซอร์ เข้ามาปุ๊บ นะรับรับรู้รับแสงเข้าไปในระบบตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้ก็จะจะควบคุม นะควบคุมแล้วก็มามาตัด นะตัดระบบว่าเป็นแบบไหน นะเป็น แสงแบบไหนยังไงบ้าง ส่วนนี้นะครับก็เป็นการปรับ นะปรับ ก็ทั่วๆไป นะครับก็ สามารถปรับ ปรับได้หนึ่งถึงสิบสาม นะมีสิบสามเบอร์ นะครับอันนี้ก็ สวิตช์นะเปิดเปิดเปิดปิด แล้วก็มี ห้าถึงเก้า แล้วก็เก้าถึงสิบสาม หมายความว่าไง หมายความว่า ห้า ห้าถึงเก้านี่หมายความว่าเป็นระบบความเข้ม นะของ ของแสง นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเป็นความเข้มนะครับ ถ้าเป็นงานเชื่อม นะเชื่อมไฟฟ้าเชื่อม เชื่อมที่มีความเข้มของแสง นะครับก็ประมาณเบอร์เก้า เก้าครึ่งสิบ นะเชื่อมไฟฟ้า เชื่อมมิกแม็กนะครับเชื่อมติ๊กนะครับอันนี้ก็ก็เราสามารถที่จะปรับปรับแต่งได้ตรงนี้ก็คือมามามาปรับตรงนี้เลยนะครับว่าสมมติว่าเชื่อมไฟฟ้ายกตัวอย่างนะครับเชื่อมไฟฟ้าปุ๊บเราก็ มาปรับแต่งตรงนี้นะครับเบอร์เก้า นะครับแล้วก็ สวิตช์ไฟ สวิตช์นะครับ ก็จะจะวิ่งมาตรงนี้ เข้าเข้ามาตรงนี้ นะครับอันนี้ อ่าก็ ล็อกนะครับล็อกล็อกแน่น เซตปุ๊บ นะครับ test อ่าจะดำเลยครับ test เราก็ มาปรับไปที่ ห้าถึงเก้า นะครับแล้วก็มาดูความ มาดู speed นะครับว่าเรา ห้าถึงเก้าแล้ว ว่าความไว นะความไว ของแสงแสงไฟที่ตอบสนองนะครับว่า ว่าประมาณประมาณไหน อันนี้อันนี้นึกนึกออกนะครับอันนี้นึกนึกภาพตามนะครับอันนี้คือห้าถึงเก้าคือ ความเข้มก็คือพูดง่ายๆก็คือคล้ายๆกระจกอะถ้าเป็นธรรมดานะครับกระจกประมาณเบอร์เบอร์เก้า เบอร์ห้าเบอร์เก้า ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะเราก็มาค่อยๆมาปรับปรับตรงนี้อีกอันหนึ่ง นะครับว่าประมาณไหนยังไงเราเราลองก่อน เราปรับก็คือตอนตอนเราจะปรับจะรู้ยังไงก็คือเราไม่ต้องต้องมาปรับปรับตรงนี้ควบคู่ไปด้วย นะครับก็คือปรับคล้ายๆเราปรับสายกีตาร์ นะครับถ้าใครเล่นกีตาร์เมื่อไรเราก็จะมารู้ว่าความชอบของคนไม่ไม่เท่ากัน นะครับแต่ก็ขออยู่ใน ในเล้งหรือช่วงที่ เชื่อมไฟฟ้านะครับประมาณ ห้าถึงเก้า นะครับถ้าเป็นเชื่อมมีกระแสหรือความความละเอียดสูงหมายความว่าเราต้องเห็นปลายหัวทิศหรือไงเนี่ยนะครับก็เราก็ต้องมาปรับเป็นอันสุดท้ายเลยนะอันนี้ก็คือเก้าถึงสิบสาม นะครับก็คือเราต้อง ต้องการความความละเอียดหรือการเห็นของร่องการหลอมละลายการซึมลึก นะครับของแนวชิ้นงานก็คือมามาเก้า เก้าถึงสิบสามในช่วงนี้นะครับ นะแล้วก็มาปรับนะความหน่วงเวลา ว่าอาปุ๊บเนี่ยนะครับว่า Arc ปุ๊บ เราเห็นเห็นชัดเจนเลย นะเห็นการหลอมละลายเลยเห็นการ arc เลย นะถ้าถ้าถ้าปรับเป็น max สูงสูงสุดอย่างเงี้ยก็คือ arc ปุ๊บ arc arc ปุ๊บ เห็น เห็นทันที หรือ หรือ arc arc แล้วก็หน่วงเวลา อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการที่จะให้ ให้หน่วงเวลามากน้อยขนาดไหนไม่เกินสองวินะครับถ้าเรา max สุดนะครับก็คือหมายความว่าปุ๊บหนึ่งสองปุ๊บมันก็ค่อยตัดมาเงี้ยบางคนไม่ชอบหมายความว่าต้องการให้แสงก็คือให้จบก่อนแล้วค่อยค่อยตัดให้เห็นหรือบางคนแบบจบจบแนวเชื่อมปุ๊บเห็นปั๊บเลย นะครับอันนี้ก็มีผลในเรื่องการแสงมากระทบกับดวงตานะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรากับผู้ปฏิบัติด้วยนะครับว่า เราต้องการให้แสงเป็นแบบไหน นะความไว ความไวแสงมากระทบกับชิ้นงานเป็นแบบไหน นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งนะครับก็คือการปรับตรงนี้ก็คือหมายความว่า ช่วงเซ็นเซอร์หรือการที่รับรู้ของแสงเซ็นเซอร์สวิตช์ นะครับ นะสมมุติว่าเรา เราเชื่อมไปเสร็จปุ๊บนะถ้ามันไว ถ้าสมมุติว่าเซ็นเซอร์มันรับรู้ไว หมายความว่าเจอแสงนิดๆหน่อยๆมันก็ตัด ตัดไวอ่ะรีบไวตัดตัดรีบตัดเพื่อนเชื่อมข้างๆมาหรือแสงไฟมากระทบตัดเข้าตัดออกตัดเข้าตัดออกอันนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่ถ้าเป็นลักษณะการเชื่อมแบบ หลายๆท่าน หรือการ การไป พื้นที่ที่มีแสงจ้าอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็มามาอธิบายให้ให้เข้าใจ นะครับก็คล้ายๆกัน หลายอันหลายระบบนะครับอันนี้ก็คืออยู่ด้านนอกนะครับ ก็ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คืออยู่ที่เราปรับตรงนี้แล้วก็มาหาค่าว่า สายตาเราหรือความที่เราชอบอยู่ในโซนไหนนะครับอันนี้สองสองอันนี้นะครับอันนี้ก็คือมามาปรับค่าส่วนนี้ก็เลื่อนถอดถอดแบตเตอรี่ได้ตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะดึง ดึงออกมานะครับเป็นมีแบตเตอรี่ครับตรงนี้แล้วก็ดึงออกมาตรงนี้มีแบตเตอรี่ นะครับเป็นแบตเตอรี่ ก็ คล้ายๆแบตเตอรี่นาฬิกานะครับเราก็ ถอดมาแล้วก็สามารถที่จะไปไปเปลี่ยนได้ข้างๆนี้นะครับแล้วก็ใส่ไป ก็ใส่ไปตรงระบบตรงนี้ นะระบบก็ test ตรงนี้ไป อินฟราเรดนะครับ ก็ ง่ายนะครับก็ลองไป ศึกษาลองอะไรดูอันนี้มีสองมือนะครับง่ายแล้วก็ถอดออกมา แล้วก็มีจบ เป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกใสๆอันนี้ด้านในด้านนอกโค้งๆหน่อยนะครับแล้วก็มาใส่ ใส่ปุ๊บ แล้วก็ใส่ ใส่ปุ๊บ นะครับสองอันเสร็จ แล้วก็ใส่ ตัวเลนส์ตรงนี้ไป นะครับแล้วก็ ยกหน่อยนะครับ ปุ๊บ เรียบร้อย แล้วเนี่ย ก็ใส่ ใส่ประกอบส่วนนี้ไป นะครับก็ให้ได้สรีระ ร่างกายของของหัวเรา นะครับอันนี้ก็ น่าจะเป็นการตอบโจทย์ นะครับตอบโจทย์ของ ของงานเชื่อม โดยใช้หน้ากากออโต้อันนี้นะครับมีใบ ใบรับประกันนะครับใบรับประกันแล้วก็ สามารถที่จะระบบเพื่ออะไรนี้ถ้ามันเกิดเสียหายหรืออะไรก็มีมีใบประกันตรงนี้ไว้นะครับก็คิดว่าน่าจะ โอเค นะครับของ ยี่ห้อนี้รุ่นนี้นะครับนะ Longwell นะเพราะว่ามีการวิวัฒนาการแล้วก็พัฒนา ค่อนข้างที่จะโอเคดีมากเลย โอเคนะครับก็ มาฝากมาอธิบายมาพูดคุย ให้กับ ผู้ที่จะเลือกใช้เลือกซื้อนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกหนึ่งของของการ การเชื่อมนะครับแล้วก็เป็น อุปกรณ์ที่ ที่ขาดไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องมีที่ครอบด้วยแล้วก็หมวก หรือหน้ากากนะสวมเข้าไปด้วยนะครับก็คือป้องกัน ควันนะที่กรองแล้วก็ สองก็คือเราต้องมองเห็นชิ้นงานได้ชัดเจนแล้วก็อุปกรณ์ไม่หนักนะตัวล็อกก็คือเปิดปิดได้ง่ายโอเคนะครับก็ ขอขอบคุณมากครับ